คุณมีปัญหากับใครหรือเปล่าเนี่ย ได้ไพ่ห้าดาบ ไพ่ The Tower ไพ่ Devil เห็นพลังงานของการทำลายล้างนะ มีพลังงานของความโกรธ ความหงุดหงิด ความทิฐิอีโก้ ความไม่ยอมกัน ความเอาชนะกันนะ บางคู่นี่ถึงขั้นแบบว่าจบแตกหักบอกเลิกบอกลากันไปเลยทีเดียว แต่บางคู่ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบพอมีประเด็นปัญหากันแล้วก็ต่างคนต่างเงียบๆกันไป ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคำพูดและอารมณ์การทะเลาะการทิฐิอีโก้ หรือการเห็นต่างกันไม่ยอมกัน หรือแม้แต่เรื่องของความหึงหวงรักซ้อนมือที่สาม ซึ่งคำถามของคุณอ่ะหมอณชาเห็นแล้วแหละว่าคุณจะถามว่าทะเลาะกันครั้งนี้มันจะจบกันไหมอ่ะหรือว่ามันยังมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะณชาว่าได้กลับนะเนี่ยไพ่สองเหรียญเนี่ยพลังงานของความ infinity ความวนเวียนความตัดกันไม่ขาดนะสองเหรียญมาแล้วอะไรอีก adjustment อ่ะขอ judgment ยังมีการวนเวียนกลับมาติดต่อพูดคุยกันนะคะยังมีการวนเวียนกลับมาติดต่อพูดคุยกัน เพราะว่าดวงชะตาคุณกับเขามันยังมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน มันยังตัดกันไม่ขาดนะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังรักคุณอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้อารมณ์แบบไม่พอใจไม่สนอะฉันก็ไปโฟกัสเรื่องอื่น แต่สิ่งที่คุณคิดถึงสิ่งที่คุณรอคอย มันยังมีโอกาสที่จะสำเร็จ ไพ่หกไม้เท้าเป็นไพ่ของชัยชนะความสำเร็จ ไพ่ Judgment เป็นไพ่ที่ได้รับข่าวข่าวได้รับการติดต่อสื่อสาร ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วจะกลับมาพลิกฟื้น ยังจบกันไม่ได้ เพราะอะไร Devil เวรกรรม Judgment บุพเพสันนิวาส สองเหรียญมีพลังงานของ Infinity วนเวียน ดวงชะตาคุณกับเขามันยังจบกันไม่ได้ มันยังมีเกณฑ์ที่จะต้องกลับมาพูดคุยกันนะอ่ะเดี๋ยวนะชาเปิดต่อดีกว่าว่าแล้วกลับมาครั้งเนี้ยความสัมพันธ์มันจะดีไหมอ่ะ เพราะมันแบบทุลักทุเลระเนระนาดมากเลยทั้ง The Tower ทั้งห้าดาบเนี่ยนะคะ กลับมาครั้งนี้จะดีไหมคะ สิบถ้วย คุณ คุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่อะนะคะ ปรับในเรื่องของคำพูดและอารมณ์ ว้าว สามถ้วยอะ ไม่เปิดต่อได้ไหม สามใบนี้ชอบจังเลยอะ สิบถ้วย คิงไม้เท้า สามถ้วย กลับมาครั้งนี้จะดีกัน ชื่นมื่นหวานชื่น มีเกณฑ์ที่จะแบบพากันออกไปปิกนิกนะ ออกไปกินข้าวนอกบ้าน ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านน่ะ เออ แล้วบางคู่นี่คือแบบมี มีแผนแบบ มีแผนแต่งงานด้วยนะ เออ มีแผนแต่งงานนะคะ สามเหรียญนั่นไง สามเหรียญ คุณรู้ไหมว่าสิบถ้วยสามถ้วยกับสามเหรียญน่ะมันเป็นในไพ่ที่เกี่ยวกับการวางแผนในเรื่องของการแต่งงาน แต่ถ้าบางคนบอกว่าฉันแต่งกันอยู่แล้วฉันเป็นครอบครัว ก็พอกลับมาคืนดีกันอ่ะก็มองไปยังอนาคตมีโปรเจกต์ร่วมกันที่จะพาให้ครอบครัวมันเติบโตก้าวหน้ามั่นคงนะคะสองดาบล่ะสองดาบมาทำไมเนี่ยฉันขอขยายสองดาบสิเขาอยากจะสื่ออะไรสองดาบสองดาบเด็กถ้วยโอเคให้เวลาเขาหน่อยไม่ใช่พอเขากลับมาแล้วเธอกลับมาแล้วเธอต้องจริงจังเธอต้องสัญญาเธอต้องแบบเหมือนไปคาดคั้นอะไรเขามากอย่าพึ่งเพราะว่าสองดาบกับเด็กถ้วยอ่ะเขาก็ยังมีความแบบมีมีโอกาสที่เขาจะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อย่างเช่นพอคุณบอกว่าสัญญานะว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้อีกเขาอาจจะรับปากแต่คุณก็หมายมั่นปั้นเหมาะปั้นมือเหมาะมั่นไปแล้วว่าเขาต้องทำให้ได้บางทีอ่ะเขาก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างคุณก็ต้องยืดหยุ่นให้เขาเพราะนัชชาเห็นแล้วแหละว่ากลับมาครั้งนี้มันจะดีกว่าเดิมแต่เราต้องยืดหยุ่นเราอย่าไปซีเรียสมากเด็กไม้เท้านั่นไงเด็กไม้เท้ากับเด็กถ้วยไปแบบชิลๆนะคะไปแบบสบายๆนะคะห้าเหรียญเขาขาดคุณไม่ได้หรอกต่อให้คุณกับเขาจะจบกันท้ายที่สุดแล้ววันหนึ่งเขาก็ซมซานกลับมาแล้วกลับมาครั้งนี้ The Sun ดีกว่าเดิม The Sun นะคะสามถ้วยสามเหรียญกลับมาแล้วดีกว่าเดิมอ่ะณชาขอล้วงใจเขาลึกๆเลยละกันนะคะล้วงใจเขาเลยละกันเขาอยากมีคุณต่อไปใช่หรือไม่อะใจเขานะเหงาอ่ะไม่มีคุณแล้วมันเหงาอ่ะอยากมีสิอืมอยากมีไม่มีคุณแล้วมันเหงาจังเลยใบต่อมาโหชีวิตเขากริบมากคือไพ่ The Hermit กับไพ่ The High Priestess เนี่ยนะชามองว่าเป็นไพ่ที่กริบมากไม่มีคุณแล้วมันเหงานะอืมทำไมล่ะไม่มีฉันแล้วทำไมมันเหงานิสัยเขานิสัยเขามีความดื้อมีความเอาแต่ใจมีความชอบเอาชนะอยู่ใครก็อยู่ยากนะคะคิดว่าตัวเองถูกเสมอจักรวาลนี้ไม่มีใครเอ่อถูกเลยนอกจากตัวตัวกรูนะคุณเป็นเหมือนดอกไม้อะคุณเป็นเหมือนแสงสว่างอะคุณดูสิเนี่ยมันมืดมนไปหมดเลยมันดูวังเวงเนี่ยมันดูตึงจัดแต่เนี่ยเห็นไหมคุณคือความสดใสคุณคือความความสุขพลังงานบวกที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขาอ่ะเห็นไหมก็ทำให้เด็กดาบที่ตึงจัดคนนี้ดูอ่อนลงเพราะคุณนะคะเขาชอบคนพูดเพราะเขาชอบคนใจดีเขาชอบคนที่สวยหล่อมีเสน่ห์เห็นไหมคะชีวิตของเขามันไม่มีทางไปอุ้ยขออนุญาตขำไปไม่รอดนะคุณอืมดูแล้วอ่ะช่วงที่มีปัญหากันอ่ะก็พยายามจะหาทางไปอยู่แต่นิสัยอย่างนี้ไงเนี่ยนิสัยแบบดื้อคิดว่าตัวเองถูกเสมอนิสัยอ่ะอารมณ์แบบแปรปรวนอ่ะเข้าๆออกๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายผุผุโผล่โผล่นิสัยโลกส่วนตัวสูงอ่าคิดว่าตัวเองอ่ะความคิดตัวเองมันถูกต้องไปไหนไม่รอดไงไม่มีใครเอาไม่มีใครต้อนรับนะก็สมซานกลับมาหาคุณนะนี่นี่คือสิ่งที่ณชาเห็นจากไพ่นะใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ณชาด้วยนะขอบคุณค่ะ